นี่ให้ดูตอนจังหวะเลี้ยวนะครับ ก็คนขับก็จะเอาเท้ายันเนาะแล้วก็บีบเลี้ยวช่วยนะครับ มันก็จะเลี้ยวยากนิดนึงเพราะว่ามันโรตารี่มันขวางอยู่นะครับ เราก็ต้องหมุนปรับโรตารี่ช่วยนะครับ แล้วพอกลับมาถึงหัวงานเราก็หมุนโรตารี่ลงนะครับ ความลึกก็น่าจะได้อยู่สัก หกถึงแปดเซนเนาะตามกำลังรถนะครับ อันนี้ก็โรตารี่ก็ขนาดหน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้เราติดล้อ เดิมที่แถมมาจากโรงงานนะครับ เป็นล้อขนาดแปดร้อยเนาะ นี่ก็ให้ดูนะครับ ปัด ดินไม่แตกนะครับ ดินก็ค่อนข้างเหนียวเนาะเพราะว่า พวกเราทำกันอยู่ที่จังหวัด ราชบุรีนะครับ มันหาดินทรายปั่นไม่ได้นะครับ เพราะดินเขตนี้มันดินเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าได้ปั่นดินทรายแถบภาคอีสานก็น่าจะ ละเอียด กว่านี้นะครับ ก็มีคลิปก่อนๆมีคนมาถามว่าปั่นแห้งได้ไหมนะครับ ก็วันนี้ก็ ลองเอามาปั่นแล้วนะครับ ก็โรตารี่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ คนพม่านะครับ เอาไปทดลองฝั่งพม่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้รถไถเดินตามเราก็ได้ข่าวว่าขายทางพม่าเยอะนะครับ เขาก็เลยมาให้ทำโรตารี่ตัวนี้เพื่อส่งไปทางพม่านะครับ ก็เหมาะสำหรับ รายย่อยทั่วไปนะครับ ทำงานได้วันละสิบกว่าไร่นะครับ คนที่มีโครง เอ็น ซี ของคูโบต้าอยู่แล้วก็ นะครับสั่งเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ถอดซองผานออกนะครับ แล้วก็เอาน็อต เอานี้เข้าไปประกอบแทนนะครับ ใช้ติ๊บน็อตสองตัวนะ แล้วก็เอามูเล่ใส่มูเล่เราก็มีแถมไปให้นะเป็นมูเล่สีร่อง ใส่มูเล่เข้าไปแล้วก็ใส่สายพานนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวเตะสายพานก็ทำงานได้เลยนะครับ อันนี้ดินก้อนใหญ่ค่อนข้างปั่นยากนิดนึงนะครับ ต้องเร่งเครื่องช่วยเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าดินหนืด นี่ก็โรตารี่ของเราใช้เป็นระบบสายพานเนาะ นะครับ สายพาน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ห้าเส้นนะครับ ออกจากตัวเพลาหนึ่งมาสองเส้น แล้วก็ใช้ขับโรตารี่อีกสามเส้นนะครับ ใบมีดโรตารี่ก็ เราออกแบบใหม่เนาะเป็นใบขนาดเล็ก ถ้าเอาใบใหญ่แบบที่โรตารี่ทั่วไปใช้ก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่ารถเป็นรถสูบเดียวนะครับ สำหรับลูกค้าทางภาคเหนือที่โทรมาที่สนใจ เอาไปจะเอาไปปลูกปั่นปลูกผักนะครับเดี๋ยวอดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังสั่งชิ้นส่วนเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังผลิตไม่ได้เพราะว่า เอ่อ ราคาเหล็กนะครับขึ้นไม่หยุดนะครับเพราะว่าถ้าเราผลิตไปเราก็ต้องขายตามราคาเหล็กที่ขึ้นนะครับก็จะซื้อไม่ไหว สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูก่อนว่า สามารถทำงานได้จริงนะ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันยาวๆนะครับ โครงที่ใช้ได้ตอนนี้เลยก็จะเป็นโครงสยามนะครับ ก็ทางคูโบต้ามาติดต่อพวกเราให้ลองทดลองทำใส่ดูนะครับ แต่โครงยี่ห้ออื่นตอนนี้ยังติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าชุดต่อพ่วงกับโครงกับมูเล่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีโครงสยามอยู่แล้วนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือสนใจนะครับหรือ อยากให้พวกเราจัดเป็นชุดเราก็จัดให้ได้นะครับ เราก็จะไปซื้อโครงซื้อเครื่องมาประกอบให้ได้นะครับ เครื่องก็มีหลายยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็เป็นของคูโบต้านะครับก็เป็น เครื่องยนต์รุ่นใหม่เลยนะครับ ZT หนึ่งห้าห้า plus นะครับ สิบห้าจุดห้า แรงม้านะครับ แล้วเครื่องจริงๆก็ใช้ได้ครับตั้งแต่สิบสองแรงนะครับ สิบสองแรงเราก็ทดวินให้เล็กลงหน่อยนะ